รื่องอะไรลูกหนูเครียดอะไรเปล่า
งั้นผมขอสรุปเลยนะครับว่า
สรุปสั้นๆเลยลูกเอาเรื่องเป็นยังไง
ทุกอย่างเป็นการวางแผนของแฟนผมและผมครับ แฟนผมเป็นคนวางแผนให้ผมจัดการแม่ของเขาแล้วก็จะพี่ของเขาต่อมาฆาตกรรม
จริงอ่ะ
มาปิดปากครับ อันนี้ผมไม่ได้อ้อมค้อมหรือว่าโกหก
เอาตรงๆเลยลูก
อันนี้ไม่ได้โกหกครับ ทุกอย่างที่ผมพูดมาเป็นเรื่องจริง และเกิดจากเหตุการณ์จริงครับผมเป็นคนที่ชอบคิดมากอยู่แล้วผมเกิดแล้วก็แบบเป็นคนที่แบบฟุ้งซ่านไปเรื่อย
เอ็งได้ อ๋อคิดมาก
ผมคิดแค่ว่าจากการให้เสร็จเรื่องมันจะได้อยู่เรื่องมันจะได้จบความจริงผมไม่ได้มาต่อรองครับแต่ผมแค่มาทำในสิ่งที่ แฟนผมหรือว่า น้องเขาให้ผมทำครับ อันนี้เป็นเรื่องจริงครับไม่ได้ปรุงแต่งหรือแต่ให้ผมวิ่งไปหลบที่ห้องครัวแล้วก็ให้มีดมา พอให้มีดมาปุ๊บก็เลย
คือ
เขาบอกว่าพร้อมเหมือนบอกว่าทุกอย่างพร้อมอะไรพร้อมเขาจะบอกให้ผมลงมือเดินเข้ามาณตอนเวลา 21:26 ลงมือณตอน 21:46 หรือ30หรือ40
เราเดินเข้ามาแล้วมันเกิดอะไรขึ้น
นาที เดินมาแล้วก็นางเบียดเบียนความสนใจผมก็เลยแทงแม่เขาไปหลายแผลอยู่ก็คือผิดนางบอกว่านางผิดผมผิดผิดทั้งคู่ครับไม่มีใครไม่ผิดเลยครับมันเป็นการกระทำที่ขาดสติครับเขากีดกันครับผมและบางทีสิ่งที่เขาทำมันก็มากเกินไปจนบางทีนางก็รับไม่ไหวครับ นางเป็นปมฝังใจแล้วว่าเวลานางทำอย่างนี้มันน่าจะจบสิ้นไปแต่ไม่ใช่ครับผมขอพูดนะตรงนี้เลยนะครับถึงแม้จะออกข่าวหรือไม่ดังก็ตาม
พูดมาเลยลูก
ผมจะพูดไว้ตรงนี้ว่าสิ่งที่ผมทำไปหรือสิ่งที่ผมคิดจะทำโดยฟุ้งซ่านหรือว่าขาดสติ
อ๋อ
คนในโซเชียลจะว่ายังไงก็ช่างนะครับแต่สำหรับผมแล้ว ผมก็ขอโทษสิ่งที่ผมทำไปและ เมื่อผมออกมาจาก คุกหรือว่าเรือนจำ ผมจะทำสิ่งที่ดีขึ้น ผมจะไม่ไปเบียดเบียนใครแล้วครับ
เป็นคนวางแผนเองแต่เขาไม่ได้เกี่ยวเลยเขาไม่ได้ผิด ก็ห้ามอะไรไม่ได้ในเมื่อหนูอาการทางจิตและจิตตกด้วยหนูก็ไม่สามารถห้ามอะไรได้เมื่ออาการที่หนูกำเริบ เพราะว่าหนูไม่ได้รับบำบัด
ไม่ใช่หนูวางแผนให้แฟนมาฆ่าแม่เนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
จริงๆเหรอลูก
จริงค่ะ